คำถามที่ 1 เขมเป็นใคร เขมเป็นคนยังไงคำถามนี้เจอบ่อยเรียนเกาหลีได้ยังไง KHEM KOREA เกิดขึ้นได้ยังไง ท้ายที่สุดกับสุดท้ายต่างกันยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ยเราจะรู้ไหมอะคือเรียนมาเราก็แบบว่า
Hello. Wow.
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง K Story เย้ วันนี้นะคะด้วยความวันนี้นะคะ เข็มอยากจะเปิดซีรีส์ที่เป็นซีรีส์เกี่ยวกับเรื่องเล่าบ้างนะคะ เข็มก็เลยทำซีรีส์ที่ชื่อว่า K Story ขึ้นมา อาจจะหมายถึงเข็ม Story หรือ Korea Story ก็ได้นะคะทุกคน ด้วยความที่เข็มเป็นคนแบบเล่าเรื่องไม่ค่อยเก่งใช่ปะเข็มก็เลยเตรียม10คำถามมาให้จะได้เข้าใจว่าไอ้ K Story มันคืออะไรนะคะทุกคนคำถามที่1เข็มเป็นใคร สวัสดีค่ะทุกคนแนะนำตัวกันอีกครั้งนะคะ ชื่อเข็มค่ะ ชื่อเขมนัสสิริโชติชนาทิพย์ค่ะ จริงๆเคยเล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วว่าจริงๆแล้วชื่อเล่นของเข็มคือต้นหลิวเว้ยทุกคนแต่ทีนี้พอเรามาตั้งชื่อช่องที่มันเป็นแบบ Korea Korea อะไรเงี้ยแล้วก็เลยอยากจะให้มันคล้องจองกับชื่อของ channel มากขึ้นก็เลยเอาชื่อคำพยางค์แรกของชื่อจริงเขมนัสใช่ไหมคะมาตั้งเป็นชื่อเป็น KHEM KOREA นั่นเองค่ะทุกคนจะได้ไม่งงว่าสรุปไอพี่คนนี้มันชื่ออะไรกันแน่นะและนี่ก็เป็นที่มาของเข็มคร่าวๆนะคะ ทุกคนนั่นแหละ เข็มเป็นคนยังไง เข็มมองว่าหลายคนที่ติดตามเข็มมาสักพักแล้วน่าจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไง แล้วก็จริงๆแล้วคนที่ตามเข็มน่าจะตามเพราะเรามีลักษณะคล้ายกัน เข็มเป็นคนพูดเร็วมาก แล้วก็สอนก็คือสอน ถ้าใครเคยดูที่เข็มสอนภาษาเกาหลีใช่ปะจะเห็นว่าแบบไม่เล่นเลย สอนก็คือสอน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 อย่างเดียว ถ้าเป็นซีรีส์ของการพูดที่เราฝึกพูดกันเข็มก็จะพูดอย่างเดียวอธิบายพูดอธิบายพูดอย่างเดียวไม่เคยมาคุยเล่นแบบนี้เลย จะเห็นได้ว่าเราเป็นคนไม่ค่อยพูดจอแจะเท่าไหร่ ถ้ามีอะไรถามก็คือตอบได้ก็คือตอบแค่นั้นจบเราจะไม่คุยต่อ มันก็เลยเป็นที่มาของการที่ทำไมเราถึงไม่ค่อยทำคลิปเล่าเรื่องอะไรเลย ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่อยากจะเล่าให้ฟังแต่เราไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นรูปแบบยังไง แล้วก็ไม่รู้ว่าควรจะเล่ายังไงให้ทุกคนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพี่คนนี้ทำไมสนุกจังเลยมันดีจังเลยอะไรแบบเนี้ยนะแล้วทุกคนก็จะเคยเห็นคลิปที่มันเป็นคนไทยงงอะไรแบบเนี้ยที่มันรวมหลายๆข้อของเกาหลีมาใช่ป่ะก็จะเห็นว่าพี่ว่า อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมมันก็คืออีก part หนึ่งของเข็มที่เข็มอยากให้ทุกคนจำได้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้นะอันนี้เริ่มเล่าแล้วนะว่าตอนที่สมัยเข็มเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะเราอะเรียนกับอาจารย์หลายคนเราเจออาจารย์หลายแบบมากตั้งแต่เราเรียนมัธยมประถมใช่ป่ะแล้วก็จะมีอาจารย์ในชีวิตแค่ไม่กี่คนที่รู้สึกว่าทำให้เราจำบทเรียนยากๆได้ เข็มรู้สึกว่าอาจารย์กลุ่มเนี้ยที่ทำให้เราจำบทเรียนได้หรือว่าทำให้เราแบบเกรดพุ่งปี๊ดขึ้นมาทั้งที่วิชาอื่นก็เฉยๆเกรดง่อยๆอะไรเงี้ยเข็มให้ความดีกับอาจารย์นะเพราะว่าอาจารย์สอนดีมากอาจารย์สอนให้เราจำได้มากแล้วเข็มก็สังเกตว่าอาจารย์กลุ่มเนี้ยเวลาที่เขาสอนเว้ยเขาจะต้องทำให้เรารู้สึกสนุกกับการสอนแม้ว่าบทเรียนจะยากแค่ไหนก็ตามเข็มก็เลยพยายามใส่ feeling เข้าไปใน ในแบบคลิปหรืออะไรเงี้ยที่ให้นักเรียนดูแล้วนักเรียนรู้สึกว่าจำได้พี่คนนี้สอนพูดคนนี้ตลกจำได้แบบนี้นะคะแต่ถ้าถามว่าจริงๆแล้วเวลาสอนจริงๆอ่ะเราเป็นคนยังไงดิ่งเราเป็นคนดิ่งมากสมมติว่าโยนหนังสือให้เข็มเรียนเข็มก็จะหายไปกับหนังสือเลยทั้งวันไม่พูดไม่อะไรเลยก็คือจะเรียนอยู่กับหนังสือเข็มเชื่อว่าก็มีหลายๆคนอาจจะเป็นเหมือนเข็มคือลักษณะการเรียนคือดิ่งลงไปเลยบางคนก็สนุกกับการพูดที่แบบพูด ท่องศัพท์พูดออกมาอย่างเงี้ยเข็มก็เคยมีเพื่อนแบบนี้นะมันก็แล้วแต่เนาะแต่คือขอให้รู้ว่าทั้งแบบ part ตลกแล้วก็แบบ part จริงจังมันก็เป็นเข็มนี่แหละแล้วก็อยากจะดีไซน์แบบบทเรียนให้ทุกคนออกมาสนุกเนาะ คำถามนี้เจอบ่อยเรียนเกาหลีได้ยังไง เข็มเริ่มจากตอนม.ปลายหลายคนสงสัยนะว่ามีนักเรียนคนนึงคอมเมนต์ถามเข็มว่า อะไรนะ อะไรวะเดี๋ยวนะพี่เข็มไปเก่งเกาหลีมาจากไหนครับ <laughs> ก็แบบ ทำอะไรผิดปะวะขอโทษ <laughs> หาเรื่องวะเนี่ยหรืออะไรอ๋อเขาคงถามเฉยๆมั้งไม่ได้แบบหาเรื่องเนาะอะไรอย่างเงี้ยเรียนเกาหลีได้ยังไงคือตอนอันนี้เล่าให้ฟังหลายหลายที่แล้วล่ะจริงๆแล้วนะตอนที่เรียนม.ต้นจบม.3 ขึ้นม.4 เนี่ยเรารู้สึกว่าแบบเราไม่เก่งอะไรเลยคือวิชาสามัญที่อยู่ในโรงเรียนอะเราไม่เก่งอะไรเลยเว้ยเข็มก็เลยแบบไปเดินที่ร้านหนังสือเดินไปเดินมาก็ไปเดินวนอยู่ในล็อกภาษาปรากฏว่าก็ไปเจอหนังสือที่เป็นหนังสือภาษามีจีนญี่ปุ่นอังกฤษอย่างงี้ใช่ป่ะมันก็แบบก็เห็นแล้วแหละก็คือพยายามอ่านแล้วก็แบบ ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยเราก็เลยหันไปเห็นหนังสือภาษาเกาหลีแล้วหยิบขึ้นมาอ่านพอหยิบขึ้นมาอ่านคือเราใช้เวลาน้อยมากในการผสมคำอ่ะปรากฏว่าพอเราพลิกไปพลิกมาแป๊บเดียวเราสามารถอ่านได้แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละมันใช่ภาษาที่เราต้องการมันใช่เลยนี่แหละผมแดวมันใช่ที่ภาษาที่เราต้องการอะไรเงี้ยเราก็เลยซื้อหนังสือกลับบ้านแล้วจากนั้นตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเข็มกับภาษาเกาหลีก็อยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้เลยอันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่เข็มเรียนภาษาเกาหลีเข็มเรียนจากการไปซื้อหนังสือมาอ่านนั่นเองค่ะอันนี้ถามว่าเรียนภาษาเกาหลีที่ไหน มีหลายคนถามมากเลยว่าเรียนที่เกาหลีหรือว่าเรียนที่มหาวิทยาลัยหรือว่าเรียนเองใช่ป่ะเข็มซื้อหนังสือเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังซื้อหนังสือกลับมาเรียนเองที่บ้านก่อนก็ม.ปลายก็เรียนเองที่บ้านหมดเลยเพราะว่าตอนนั้นติวเตอร์ก็ยังไม่ค่อยมีพี่คนนึงที่เข็มเคยเรียนด้วยตอนม.ปลายแบบเรียนในช่วงแบบคอร์สสั้นๆแต่คือมันไปเรียนเพื่อไป recheck ว่าแบบที่เราอ่านหนังสือมามันถูกหรือเปล่าก็สรุปก็เรียนเองจากที่บ้านจนถึงม.6 ม.6 ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกคณะ เอกภาษาเกาหลีที่มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะอยู่ที่ประเทศไทยนะอยู่จังหวัดพิษณุโลกเนาะก็เรียนที่นี่จนจบปริญญาตรีมีไป take course ระยะสั้นเป็นได้รับทุนไปที่ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยคยองฮีที่ประเทศเกาหลีแล้วก็กลับมาอันนี้ก็เป็น story คร่าวๆที่เข็มได้เรียนมาหลายคนก็สงสัยว่าอีพี่คนนี้มาเรียนที่ไหนเนี่ยมาเรียนยังไงเนี่ยมาเรียนยังไงนั่นแหละก็นี่คือที่มานะคะก็ทุกวันนี้ปัจจุบันก็ยังเรียนรู้ด้วยตัวเองอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นอ่านหนังสือดูYouTube ของครูชาวเกาหลีพยายามจะดูแบบทำอะไรก็ได้ให้ภาษาเกาหลีมันเข้าหัวตัวเองมากที่สุดนะคะตอนนี้ก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอยู่พยายามที่จะเพิ่มเติมความรู้ให้ใหม่ที่สุดดีที่สุดเพื่อที่จะเอามาเล่าให้นักเรียนฟังนั่นเอง เป็นคนดีไหม <laughs> KHEM Korea เกิดขึ้นได้ยังไง ตอนที่เข็มเริ่มจบเรียนจบจากมหาวิทยาลัยแล้วแล้วก็เริ่มไปทำงานแล้วจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์มันว่างเหลือเกินรู้สึกชีวิตไม่มีประโยชน์อะไรเลยทำไมมันว่างจังวะอะไรเงี้ยเราเป็นคนหยุดไม่ได้ใครเป็นยกมือต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเข็มก็รู้สึกว่าตอนนั้นอะทำงานประจำแล้วเข้าไปทำงานที่บริษัทเกาหลีแล้วก็เสาร์อาทิตย์มันว่างมากไม่ได้เรียนตอนนั้นยังไม่เรียนป.โทใช่ป่ะก็เลยรู้สึกว่าคุยกับ manager จะเคยเห็นคุณเมเนใช่ป่ะที่เราพูดถึงกันบ่อยๆชื่อคุณกิ้งนะคะเข็มขอใช้ชื่อแล้วกันเนาะจะได้จำง่ายคุณกิ้งเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ลองทำอะไรดูนู่นนี่นั่นจุกจิกดูสิอะไรเงี้ยทำอะไร you จะทำอะไรได้นอกจากสอนภาษาเกาหลีเราก็เลยอ่ะไหนลองสอนก็สอนก็เลยเริ่ม KHEM KOREA จากนั้นมาถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปแรกของ channel นะคะจะเห็นว่ามันเป็นข้อสอบ TOPIK คือตอนนั้นอะเข็มกำลังติวสอบอยู่แล้วก็รู้สึกว่าติวสอบเราก็สอบคนเดียวเหรอวะจริงๆมันก็ต้องมีคนที่แบบสอบเหมือนเราปะทำไงได้บ้างอะไรเงี้ยก็อัดคลิปดิ อัดคลิปแล้วก็ลงเลยคนที่เขาเรียนอยู่จะได้เรียนด้วยกันอะไรเงี้ยหาเพื่อนเรียนด้วยกันจากนั้นก็คือมีคนเข้ามาให้ความสนใจเยอะขึ้นเรื่อยๆก็เลยกลายเป็น channel KHEM KOREA ในปัจจุบันก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่คอยติดตามเข็มมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้เลยก็ตอนนี้สมาชิกของเราบ้านเราก็ใหญ่ขึ้นมากๆแล้วก็ได้เห็นว่าแบบหลายคนสนใจภาษาเกาหลีเยอะขึ้นมากขอบคุณค่ะ KHEM KOREA มีอะไรบ้าง ถ้าจะติดตาม KHEM KOREA จริงๆแล้วคนที่อยากเรียนภาษาเกาหลีถ้าจะมาบ่นว่าแบบว่าเฮ้ยหนูไม่มีเวลาหนูมีตังค์หนูมีนู่นหนูไม่มีนี่อะไรเงี้ยฉันจะพยายามทำให้เธอไม่มีข้ออ้างเลยทั้งสิ้นเพราะว่าฉันล้อมเธอไว้หมดแล้วถ้าสมมติว่าตอนนี้ใน channel ของเราใช่ไหมคะก็จะมี3คอนเทนต์หลักๆก็คือพูดภาษาเกาหลีอันนี้ไม่นับที่เป็นการสอนพวกไวยากรณ์นะอันนั้นเรารู้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะคนที่ตาม KHEM KOREA ส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่ามีสอนไวยากรณ์นะมีสอน TOPIK นะอยู่ใน YouTube เลยแล้วก็อย่างที่2ก็คือถามได้ตอบได้จริงๆอ่ะถามได้ตอบได้เราเคยทำมาเมื่อปี2ปีก่อนมั้งแล้วก็หยุดทำไปเพราะว่ามาลงคอนเทนต์เรื่องของเนื้อหาไวยากรณ์ใช่ป่ะก็ถามได้ตอบได้จะกลับมาใครที่คอมเมนต์ถามไว้ใครที่มีคำถามอะไรเอ่ยเปรียบเทียบภาษาเกาหลีเอ่ยอะไรเอ่ยเข็มก็จะเอามาตอบคำถามให้แล้วก็อันไหนตอบเองได้ก็จะตอบอันไหนตอบเองไม่ได้เข็มจะไปค้นข้อมูลมาให้นะคะแล้วคำถามนักเรียนของช่องเรานะถามยากมากทุกคนโคตรยากอะสมมตินะอาเข็มถามชินจากะชองไมโนมูกับมันนีอะไรที่มันแบบมันแปลว่ามากเหมือนกันใกล้ๆกันซือดีออกับคยอรุกุอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบทำที่มันใกล้ๆกันอะแบบท้ายที่สุดกับสุดท้ายต่างกันยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเฮ้ยเราจะรู้ไหมอะเข็มจะเอามาตอบให้ถ้ามีคนถามมานะเข็มก็จะเอามาตอบให้ในถามได้ตอบได้ซึ่งยากจริงๆแต่ก็จะพยายามตอบให้ได้นะคะ <laughs> ถัดมาแล้วก็อีกคอนเทนต์นึงเป็นK Story นะคะทุกคนเข็มจะพยายามเอาเรื่องราวแชร์ประสบการณ์มาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเข็มไปเจออะไรมาบ้างแล้วก็ถ้ามีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะถ้าใครชอบฟังไม่มีเวลาฟังตอนขับรถฟังมีเวลาว่างนิดหน่อยตอนเตรียมไปออกกำลังกายหรืออะไรเงี้ยชอบฟังพอดแคสต์เข็มทำพอดแคสต์อยู่ชื่อว่า KHEM KOREA เลยนะคะแล้วก็จะมีซีรีส์พอดแคสต์ตอนนี้ก็ 30 กว่าแล้วมั้งรู้สึกนะ ใครชอบอ่านสั้นๆ Twitter ชื่อ KHEM KOREA เหมือนกันใน Twitter ก็จะมีหมวดคำศัพท์ หมวดประโยค หรือคำแสลงบ้างอยู่ในนั้นนะคะ ถ้าใครต้องการดูคอนเทนต์แบบย่อยง่ายๆนะคะ แบบแชร์ได้กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหน่อยก็ไปดูใน Facebook Fanpage แล้วก็จะเจอที่นั่นเวลาเรามีโปรโมชั่นหรือมีอะไรนะคะ ก็ลองเข้าไปดูว่าไปอัปเดตว่ามีหนังสืออะไรใหม่ มีคลาสอะไรใหม่ มีโปรโมชั่นอะไรใหม่นะ เข็มก็จะแจ้งที่นู่นเนาะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าใครชอบเป็นสายอ่านบทความยาวๆ ดูเนื้อหายาวๆนะคะ ก็ไปเจอเข็มได้ในเว็บไซต์ khemkorea.co นะคะทุกคน เห็นไหมเข็มบอกแล้วว่ามีทุกที่เว้ยด้วยความที่เนื้อหามันเยอะเข็มก็เข้าใจว่าเวลาเราจะย่อยเราก็ต้องใช้เวลาย่อยนิดนึงนะคะ ก็ค่อยๆติดตามเข้าไปดูนะว่ามีอะไร ถ้าใครอยากเจอเข็มติ๊งตองติ๊งตองบ้างก็ไปดูใน TikTok นะคะทุกคนก็เราจะเข้าไปเจอกันบ้างเป็นบางครั้งเนาะ K Story คืออะไรสรุปในเรื่องนี้ ในซีรีส์นี้ K Story นะคะที่เข็มอยากจะเล่าให้ฟังคือเข็มอยากจะเอาประสบการณ์ของเข็มมาเล่าให้ฟังประสบการณ์การทำงานที่เคยไปทำงานมาเจอคนเกาหลีเป็นยังไงเจอเจ้านายเกาหลีดุจริงไหมทำงานอะไรได้บ้างหรือว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนภาษาเกาหลีเช่นสอบ TOPIK คืออะไรสอบ TOPIK ทำไมสอบ TOPIK ใช้จริงไหมในชีวิตการทำงานจริงๆใช้หรือเปล่าหรือว่าแบบไปเรียนไปรับทุนเป็นยังไงทำไมถึงขอทุนได้หรืออะไรอย่างเงี้ยทุกคนหรือว่าถ้าสมมติว่าทุกคนมีคำถามทุกคนก็คอมเมนต์ถามเข็มไว้แล้วเดี๋ยวเข็มจะไปเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ไปเจอเรื่องอะไรที่น่าสนุกเกี่ยวกับเกาหลีมาเข็มก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังทำไมถึงทำ K Story อันนี้อยากเล่ามากเลยอันไหนบอกเล่าไม่เก่ง <laughs> อันนี้อยากเล่ามากเลยทุกคนคือเมื่อ2ปีก่อนเข็มได้มีโอกาสไป งานสัมมนาไปเป็น guest speaker ให้มหาวิทยาลัยต่างๆใช่ไหมคะแล้วก็เราก็รู้สึกว่ามัน เป็นแง่มุมที่เราไม่เคยแชร์ใน channel นี้มาก่อนแล้วก็นักเรียนที่มาฟังเขารู้สึกว่าเขาฟังแล้วเขาก็ดูได้อะไรดูมีความสุขดูสนุกกับเรื่องที่เราเล่าอะไรเงี้ยซึ่งเข็มไม่รู้เลยว่าไอ้เรื่องที่เรารู้หรือว่าเรื่องที่เรามีอยู่อ่ะมันจะให้ประโยชน์แง่มุมกับชีวิตคนอื่นได้ยังไงบ้างเพราะเรารู้สึกว่าเราพูดแล้วมันได้อะไรอะไรเงี้ยคนฟังได้อะไรถ้าสมมติมันไม่ได้อะไรเราก็จะไม่เล่าเข็มก็เลยรู้สึกว่าแบบเรื่องที่เข็มรู้อยู่มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรต่อคนอื่นเข็มก็เลยไม่เคยมาเล่าใช่ไหมคะทีนี้พอได้ไปพูดก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันเนาะแล้วทำไมเราถึงไม่ลองเอามาลง channel เราบ้างทุกคนที่กำลังติดตามอยู่ว่าเรียนเกาหลีไปแล้วได้อะไรเป็นยังไงจะได้รู้ว่ามันก็มีแบบนี้เกิดขึ้นกับคนที่เรียนเกาหลีเหมือนกันคุยกับคุณกิ้งมานานมากว่าคุณกิ้งบอกว่าเฮ้ยเล่าให้นักเรียนฟังสิเล่าสิพูดสิ อันนี้คือเสียงพี่มอนเข็มเลี้ยงแมวใช่เล่าสิทำไมถึงไม่เล่านะก็คือเราไม่เข้าใจว่าแบบเล่าแล้วมันเล่าทำไมเล่าเพื่ออะไรเล่าแล้วได้อะไรนักเรียนได้อะไรแบบนี้นะคะจนในที่สุดก็ตกผลึกกันแล้วก็คุยกันว่าอ่ะโอเคเราก็เล่าก็เลยมาเรียบเรียงกลายเป็น K Story นะตอนนี้ค่ะเราจะบอกนะว่าคอนเทนต์เนี้ย K Story เป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับเข็มมานั่งพูดแล้วก็เล่าให้ทุกคนฟังใช่ป่ะเล่าแล้วก็แสดงภาพให้เห็นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้คอนเทนต์เนี้ยยากยากมากเลยอะชอบชาหรือกาแฟ กาแฟค่ะ ทำไมถึงมีคำถามนี้เพราะว่าคำถามหมด <laughs> คอนเซปต์ของ K Story คืออะไร คอนเซ็ปต์ของ K Story สำหรับเขมที่เขมอยากจะให้ในรายการนี้ก็คือไม่สอนนะจะเล่า เพราะว่าเผลอไม่ได้สอนตลอด มีอะไรไม่ได้สอนตลอด ไม่อยากสอนแล้วอยากจะเล่าให้ฟังมากกว่า ดังนั้นถ้ามีคลิปไหนที่เขมแบบเผลอสอนไปทุกคนก็คอมเมนต์เลยว่าพี่เขมไม่สอนนะจะเล่าเล่าจ่ายไม่สอนแบบนี้เลยโอเคนะทุกคนอ่ะครบ10คำถามยังอ่ะครบแล้วนะไม่พูดพร่ำทำเพลงก็ฝาก channel KHEM KOREA ในปี 2021 นี้ด้วยนะคะ ก็จะอยู่กับทุกคนแล้วก็จะพยายามนำแง่มุมหลายๆแง่มุมมาเล่าให้ฟังอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์มานะคะเขมจะถ้าเขมตอบเองไม่ได้ก็เดี๋ยวจะไป ถามประสบการณ์จากคนที่มีประสบการณ์ตรงจริงๆมาเล่าให้ฟังไปแล้วค่ะทุกคนก็หวังว่าจะชอบนะแล้วค่ะยอง ตัวนี้ไงที่ร้องเมื่อกี้ ร้องทำไมพี่ม่อนร้องทำไมพี่ม่อน ไม่ยอมโตสักทีเลยร้องทำไม ร้องทำไม ร้องทำไม